สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม วันนี้ฝนตกจากจากฝนตกจากจากอายเต้าของท่านอายเต้าของท่านวันนี้นางเป็นแมวชั้นสูงนะจ๊ะชั้นสูงนะจ๊ะอายสน้อยอายสน้อยหางตุดจุ้ยอายสน้อยหางตุดจุ้ยนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ วันนี้อุณหภูมิบางบัวทองเมืองนนทบุรี สามสิบสอง องศาบวกบวกบวก อากาศดีดีค่ะ อากาศดีดีค่ะพวกเธอ เต้าของทาสก็ซ่อนตาดำ ซ่อนตาดำ เป็นกิจจะ เป็นกิจจะนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ ไม่รู้ร้อน ไม่รู้หนาว ไม่รู้ร้อน ไม่รู้หนาว ซ่อนตาดำแป๊บ ซ่อนตาดำแป๊บนะแม่ ยังไง ยังไง ไอตาอายเต้า พุงนำนม พุงเริ่มนำนมแล้วนะทาส ไม่ใช่ทาสสิ เจ้านายของทาส อายเต้านั่นเอง ส่วนเจ้าตัวนี้นั้น เจ้ากาแฟแต้แวด เจ้ากาแฟแต้แวด แมวหน้ามึน แมวหน้ามึน วันนี้นางเป็นแมวชั้นล่าง นางเป็นแมวชั้นล่างนะจ๊ะ เพราะว่าเสียมาแล้วนึ่ง เสียมาแล้วนึ่ง อายเสือน้อยขึ้นไปแทนที่ ขึ้นตู้ไปแทนที่นะจ๊ะ พวกเธอ พวกเธอ ซ่อนตาดำแป๊บ ซ่อนตาดำแป๊บ วันนี้เราเช็คอินที่อู่สกุลซอออโต้สวิตออโต้สวิตหอพักนาทองเฮาส์เมืองนนทบุรี เมืองนนทบุรี welcome นะคะ welcome